สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับผมตูนวรัตน์นะครับและนี่คือรายการปลูกพืชหวังผลทางช่อง Enjoy ที วี นะฮะวันนี้พาทุกคนมาถึงโคราชเลย ดินแดนที่ได้ชื่อว่าโอโซนสูงที่สุดในประเทศไทยกับวังน้ำเขียวนะครับแล้วก็ที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้ วังน้ำเขียวฟาร์มนะฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับรายการปลูกพืชหวังผลยังไง นี่คือฟาร์มเห็ดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และไม่แน่ว่าอาจจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยซ้ำไป รวบรวมเห็ดไว้หลากหลายสายพันธุ์ บอกกรรมวิธีอย่างละเอียดตั้งแต่เริ่มเพาะเชื้อจนกระทั่งเก็บเกี่ยวไปขาย และไม่ใช่แค่เห็ดสดๆจากฟาร์มเท่านั้นนะครับ ที่นี่เขายังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปมากมายจากเห็ด ไม่ว่าจะเป็นเห็ดสามสี น้ำเห็ด มีเห็ดแดดเดียว เห็ดย่าง แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย เรียกว่าน่าสนใจมากเลย เดี๋ยววันนี้จะได้รับความรู้แน่นเอียดตลอดครึ่งชั่วโมงแน่นอน เพราะว่าผมนัดวิทยากรประจำฟาร์มไว้แล้ว รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปคุยกันทางด้านนู้นเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับวิทยากรประจำวังน้ำเขียวฟาร์มนะครับ ฟาร์มเห็ดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ คุณเพียรใจนอกอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ท่านนี้เป็นวิทยากรของฟาร์มเห็ดแห่งนี้
ครับ
ทำหน้าที่อะไรบ้างฮะ
หลัก ๆ แล้วเนี่ย หนึ่ง จะเป็นคนดูแลเห็ด
ครับ
นะครับ สอง ก็จะ อ่า เป็นวิทยากรคอยต้อนรับกรุ๊ปทัวร์
อ๋อมีลูกทัวร์มาลงด้วย
นะครับ ครับผม มีกรุ๊ปทัวร์มาลงเกือบทุกวันนะครับ แล้วเราก็พากรุ๊ปทัวร์ก็เยี่ยมชมฟาร์มเห็ด
อ๋อ
แล้วก็แนะนำเห็ดแต่ละชนิดว่า อ่า วิธีการเพาะเป็นยังไงการให้ผลผลิตแบบไหน
ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นก็นำมาแปรรูปเป็นอะไรได้มั่งนะครับ
งั้นวันนี้ถือว่าผมเป็นลูกทัวร์คนหนึ่งแล้วกันนะฮะแนะนำผมแทนคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่า
ครับผม
เอ๊ะ ที่นี่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก่อนอื่นต้องถามหน่อยครับว่าเปิดมานานหรือยังครับ
อ่า เปิดมา ห้า ปี หก ปีนี้แหละครับผม
ปีนี้ปีที่ห้าย่างปีที่หกแล้วเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงถึงได้มาทำฟาร์มเห็ดที่นี่ครับ
ครับผม อ่า เริ่มต้นแรก ๆ นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยเจ้าของฟาร์มก็คือคุณวีระ
ครับ
ภัทรอานันต์เนี่ย ได้มาซื้อที่ตรงแปลงนี้
ครับ
นะครับ เนื้อที่ประมาณ หกสิบ ไร่ เริ่มแรกเนี่ย อ่า เขาจะซื้อไว้ อ่า ทำบ้านพักตากอากาศ
อ๋อ ทีแรกไม่ได้จะทำฟาร์มเห็ดด้วย
ใช่ครับ ทีแรกยังไม่มีแนวคิดว่าจะทำฟาร์มเห็ด
เพราะว่าเข้ามานี่รีสอร์ทเพียบเลยนะ
นะครับ ครับ ตรงเนี้ย
ก็ตั้งใจจะทำรีสอร์ทเหมือนแบบนั้นเหมือนกัน
เปล่าครับ เป็น อ่า บ้านพักตากอากาศโดยพาครอบครัว
อ๋อ
ช่วงเสาร์ อาทิตย์เนี่ย พามาทำกิจกรรมที่บ้านครับผม
ของบ้านแกเองไม่ได้สำหรับนักท่องเที่ยว
ครับผมใช่ครับพอหลังจากนั้นก็
แล้วยังไงต่อครับ
อ่า คุณวีระก็ได้ไปซื้อเห็ดชาวบ้านที่ปลูกเห็ดหอม นะครับได้ซื้อไปทานแล้วก็ติดใจในรสชาติของเห็ดหอมนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมีแนวคิดว่าที่วังน้ำเขียวเนี่ยสภาพอากาศและอุณหภูมิมันเหมาะแก่การเพาะเห็ดด้วย
นี่เพราะที่นี่ได้ชื่อว่าโอโซนเยอะที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศเลย
ครับ ได้ครับ หลังจากนั้นก็ตัดสินใจนะครับศึกษาหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเห็ดไปดูฟาร์มเห็ดทั่วประเทศนะครับแล้วก็เริ่มมีความมั่นใจขึ้นมาอันดับหนึ่งก็ได้ทำการเปิดโรงปิดระบบปิดนะครับระบบปิด
อ๋อ เป็นการเปิดโรงเห็ดระบบปิด
ระบบปิดหนึ่งแล้วก็ระบบเปิดโรงประยุกต์นะครับระบบเปิด
มันต่างกันยังไงครับ
ต่างกันตรงที่ว่าโรงปิดเนี่ยเขาจะติดแอร์ให้เครื่องปรับอากาศนะครับควบคุมแสงนะครับแต่ถ้าโรงประยุกต์โรงเปิดเนี่ยอยู่โรงภายนอกอากาศถ่ายเทได้สะดวกครับ
อือฮะ แล้วแบบไหนได้ผลดีกว่ากันครับ ในทางปฏิบัติ
ถามว่า ถ้าได้ผลดีเนี่ยเป็นโรงปิด
อืมโอ้เห็ดชอบแอร์เหรอ
นะครับ โรงปิด ติดแอร์ให้ควบคุมอุณหภูมิแต่ข้อเสียก็คือค่าใช้จ่ายมันสูง
โอ้นี่เราเข้าใจผิดนะเนี่ยคิดว่าแบบว่า
นะครับ
outdoor อากาศถ่ายเทพืชจะชอบมากกว่า จริง ๆ แล้วแต่เหมือนกันนะ
ครับผม
งั้นพี่วีระเนี่ยเดิมทีเขาเขาทำธุรกิจอะไรมาก่อนฮะก่อนที่จะมาทำฟาร์มเห็ด
เริ่มแรกเนี่ยคุณวีระเนี่ยแต่ก่อนแกทำเกี่ยวกับธุรกิจอุปกรณ์มือถือ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเกษตรเลย
นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเห็ดเลย
พอเปลี่ยนจากผู้บริโภคที่ติดใจในรสชาติมาเป็นผู้ผลิตเองเนี่ยสิ่งที่ต้องเรียนรู้มีอะไรบ้างฮะสำหรับคุณวีระรวมถึงทางคุณเพียรด้วย
หลักๆนะฮะเรียนรู้ก็คือการเพาะเห็ดเชื้อเห็ดนะครับการเพาะปลูกแล้วก็การตลาดด้วย
อ๋อคือคือครอบคลุมทั้งวงจรการผลิตเลย
นะครับ ใช่ครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องรู้จักธรรมชาติของมันก่อน
ใช่ครับ ครับผม
ธรรมชาติของเห็ดมันมีความโดดเด่นลักษณะจำเพาะที่แตกต่างจากพืชชนิดอื่นยังไงบ้างครับ
เห็ดเนี่ยหลักๆแล้วการเพาะปลูกนะเห็ดแต่ละชนิดส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยถ้าคิดจะเพาะเห็ดต้องนึกถึงนางฟ้า
อืมอืม
กับนางรมก่อนเพราะเป็นเห็ดกึ่งร้อนกึ่งหนาว
ปลูกง่าย
ปลูกง่ายออกผลผลิตดีนะครับเพราะอุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบถึงยี่สิบห้า
โอ้ก็กำลังดีเลย
ใช่ครับผมแต่ถ้าเป็นเห็ดเมืองหนาวนะครับพวกนี้ศูนย์ถึงยี่สิบองศา
พวกเห็ดหอมพวกเนี้ยเหรอ
นะครับใช่ครับพวกเห็ดหอมพวกนี้
อ๋อ ก็คือต้องรู้จักก่อนว่าเห็ดแบบไหนชอบอะไรแล้วแรกเลยปลูกอะไรบ้างฮะ
นะครับ ครับ เริ่มแรกเนี่ยเราจะทดลองเห็ดหอมก่อน
อ้าวทำไมทดลองเห็ดหอมก่อนล่ะ
เพราะว่าเห็ดหอมเองเนี่ยเหมาะสภาพอากาศที่วังน้ำเขียว
อ๋อที่นี่เย็นหน่อย
นะครับที่อากาศจะเอื้ออำนวยมากนะครับแล้วก็เป็นเห็ดที่คนส่วนใหญ่จะชอบทานกัน
ครับ อืม
เราจะเน้นไปที่เห็ดหอมเป็นหลัก
ราคาดีด้วย
ใช่ครับผม
ไอ้ที่บอกว่าเชื้อเห็ดเนี่ยเราเคยได้ยินมานานแล้วพี่เพียรเชื้อเห็ดมันคืออะไรแล้วมันได้มาจากไหนแล้วเวลามาเพาะเนี่ยมันเอาเชื้อมาทำอะไรก่อนที่มันจะเป็นเห็ดให้เราได้กินกันฮะ
อ๋อเชื้อเห็ดเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นดอกนะครับเป็นดอกเห็ดขึ้นมามาจากที่เป็นสปอร์ก่อนที่ปลิวไปแล้วเกิดขึ้นมาแล้วเก็บเอาดอกเห็ดมาขยายทำเชื้อแล้ว
อืมอืม ดอกเห็ดที่เรากินกันเนี่ยนะฮะ
นะครับใช่ครับเราเก็บเอาดอกเห็ดมาหนึ่งดอกขยายทำเชื้อโดยใช้เนื้อเยื่อเนื้อเยื่อของเห็ดมาเขี่ยลงในวุ้น พี ดี เอ
คือต้องทำในห้องทดลองไหม
นะครับ ใช่ครับ ต้องทำในห้องแลบทดลอง
อ๋อ
เพราะว่า อ่า ถ้าเราทำข้างนอกเนี่ยมันจะติดเชื้อจะเป็นราเขียว
อ๋อเพราะเห็ดมันก็อาจจะโตไปคู่กับราแล้วมีผลในการบริโภคได้
มีผลต่อเชื้อเห็ดด้วย ใช่ครับ มันจะมีมันจะ คู่แข่งกันหรือมีปนเปื้อนนะครับ เราต้องทำความสะอาดร่างกายนะครับ เข้าห้องแลบ
ว่าง่ายๆคือต้องทำในโรงเพาะเชื้อ
นะครับ ใช่ครับ
สกัดเป็นเชื้อออกมาแล้วถึงเอาเชื้อเนี่ยมาเพาะอีกทีหนึ่ง
ได้ ใช่ครับ
แล้วเชื้อแต่ละชนิดมันมีหลักเกณฑ์การเพาะเหมือนกันไหมฮะ
เอ่อ การเพาะการดูแล อ่า แตกต่างกันนะครับ การให้น้ำ การเก็บผลผลิต อายุนะครับ
อย่างเช่นยังไงบ้างให้พี่เพียรยกตัวอย่าง
อย่างยกตัวอย่างอย่างเห็ดหอมเนี่ย
ครับ
นะครับ อายุของเขาเนี่ยจะอยู่ได้เพียงแค่ สี่ เดือน
หัวอายุสั้นมากเลย
ในการให้ผลผลิต นะครับ แต่กว่าจะได้เห็ดเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาบ่มเชื้อก้อนเห็ดหอมเนี่ย ห้า เดือนเต็ม
โอ้บ่มเฉพาะเชื้ออย่างเดียวห้าเดือนแต่เห็ดนี้อายุแค่สี่เดือน
อ่าบ่มเชื้อก่อนครับห้าเดือน ครับ แต่เห็ดเนี่ยเราเก็บได้เนี่ยแค่ สี่ เดือน
รวมแล้วเก้าเดือน
ครับ แต่ถ้าเป็นเห็ดตระกูลนางนางฟ้า
ครับ
บ่มเชื้อเดือนครึ่ง
โอ้แป๊บเดียว
อ่า เชื้อเห็ดเดือนเต็มก็นำก้อนไปเปิดดอกอยู่ได้ หก เดือนในการให้ผลผลิต
อ๋อก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลานานกว่าตอนนี้เนี่ยที่ฟาร์มแห่งนี้มีเห็ดอะไรบ้างฮะ
ครับผม หลักๆเนี่ยเน้นฟาร์มผมจะเน้นมากก็คือ หนึ่ง เห็ดหอม
อืม
เพราะเป็นยาอ่า
อย่างแรกที่ปลูกเลย
เห็ดหอมเป็นยา ที่สองก็คือเห็ดหลินจือ
โอ
เห็ดหลินจือ
้ ครับ
นะครับ ไอ้สามก็คือเห็ดหัวลิงหรือว่าเห็ดยามาบูชิตาเกะ
อ๋อที่เราได้ยินว่าไปสกัดทำซุปเห็ดอะไรเนี่ยนะฮะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ฟาร์มเราเนี่ยจะเน้นไปที่ เอ่อ ยา เป็นยาอายุวัฒนะเพื่อสุขภาพหลักๆแล้ว
มีสามตัวนี้
มีสามตัวนี้ครับ
สัดส่วนเป็นยังไงครับมากน้อยต่างกันยังไง
อ่า สัดส่วนนี้ก็ เอ่อ ขึ้นอยู่กับ อ่า เห็ดด้วย
อืม
แล้วเราก็นำมาทำเป็นผงเห็ดสามเซียน เอาไว้ให้กรุ๊ปทัวร์ไว้ต้มดื่มน้ำทานเป็นยา
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นกันด้วยว่าผงเห็ดสามเซียนเป็นยังไงแล้วก็พวกวัตถุดิบอาหารที่แปรรูปจากเห็ดของวังน้ำเขียวฟาร์มแห่งนี้หน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ใช่ครับได้ทานด้วยนะครับ ครับ ใช่ครับผม
หลังจากเริ่มเพาะเห็ดขายทำเป็นธุรกิจเนี่ยนานแค่ไหนถึงเริ่มเปลี่ยนที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
ใช้เวลาประมาณปีถึงสองปีครับ คนก็เริ่มรู้จักกัน
เขารู้จักจากอะไรฮะพี่เพียร
นะครับ อ่า หนึ่งเนี่ยก็คือทางอินเทอร์เน็ตด้วย ทางเว็บไซต์
อืม
แล้วก็มีกรุ๊ปทัวร์มาเยี่ยมชม
คือตอนแรกเนี่ยมาเยี่ยมชมกิจการในฐานะโรงเพาะเห็ดก่อนถูกไหม
นะครับ ครับแต่ก่อนไม่ ไม่ ไม่ใหญ่ขนาดนี้ เป็นโรงเล็กๆเท่านั้นเอง มีไม่กี่โรง
แล้วเขามาดูอะไรกันน่ะ
อ่า เริ่มเขามาเที่ยวแล้วก็มาดูเห็ด
ดูเห็ดอย่างเดียว
ครับ มาดูเห็ดแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเห็ด
อ๋อก็มีให้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ใช่ครับมีให้ชิม เพราะว่าผลิตภัณฑ์แปรรูปของเราเนี่ยมีมากกว่า ยี่สิบ กว่าชนิดเลย
อะไรบ้างที่จะให้แนะนำเป็นไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์เนี่ยก็จะเป็นพวกผงเห็ดเพื่อสุขภาพก่อนใช่ครับแล้วก็เป็นน้ำพริก
ที่บอกไปเมื่อสักครู่ น้ำพริก
น้ำพริกเห็ด
น้ำพริกจากเห็ดเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ น้ำพริกเห็ดหอม
ผมเดินไปแวบๆด้านนู้นเห็นมีไอติมด้วยอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีไอศกรีมเห็ดด้วย
โอ้
นะครับ มีข้าวเกรียบเห็ด
โอ
นะครับมีทั้ง
้
อ่า เป็นเจเพื่อ อ่า กรุ๊ปทัวร์ที่ไม่ทานเนื้อสัตว์
พูดถึงประโยชน์ของมันมางดีกว่า หลายคนนอกเหนือจากชื่นชอบในตัวรสชาติแล้วเนี่ย
ครับ
เราเคยรู้กันมาตลอดตั้งแต่เด็กว่าเห็ดนี่มีโปรตีนสูงมาก
ครับผม
โภชนาการทางอาหารสูงมากโดยไม่อ้วน แล้วก็ไม่ต้องกินเนื้อสัตว์
ครับ
คนบริโภคเจมังสวิรัติก็สามารถทานได้ แต่ละชนิดของฟาร์มแห่งนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างฮะ ทั้งเห็ดหอม เห็ดยามาบูชิตาเกะ แล้วก็เห็ดหลินจือ
ถ้าเป็นเห็ดหอมหลักๆเนี่ย เขาจะช่วยบำรุงหลอดเลือดหัวใจ
อืม
ชะลอความแก่
ครับ
นี่ฮะ หลักๆของเห็ดหอม
นี่
นี่ฮะ
สำคัญนะชะลอความแก่ด้วยนะ
นะครับใช่ครับ ถ้าเป็นเห็ดหัวลิงเนี่ย ก็จะเป็นช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมอัลไซเมอร์
โอ้ ครับครับ
นะครับ ป้องกันมะเร็ง ช่วยระบบการย่อยอาหารได้ดีมาก
อืม
นะครับ แต่ถ้าเป็นเห็ดหลินจือ ก็ช่วยป้องกันมะเร็ง
ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนะครับ บำรุงตับ
โอ้
เบาหวาน ความดัน
วันนี้ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะมันมีผลวิจัยพิสูจน์ได้ไหมว่าถ้าทานบริโภคอย่างต่อเนื่องแล้วมันมันเห็นผลดังที่ว่ามาจริงๆ
นะครับ ใช่ครับ นะครับ ถ้าเราต้องการเห็นผลอย่างยกตัวอย่างอย่างผงเห็ดสามเซียนของฟาร์ม
อืม
ถ้าเป็นกรุ๊ปทัวร์มาเยี่ยมชมฟาร์ม ผมแนะนำให้เขาทาน เขาก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว เขาคงคิดว่าผมจะต้องการขายสินค้าใช่
ขายของหรือเปล่า
แต่ถ้าสมมุติว่าลูกกรุ๊ปทัวร์คนนั้นน่ะเขาเป็นเบาหวานอยู่
ครับ
ถ้าคุณอยากทราบว่าจะเห็นผลไหมเนี่ย ก่อนที่คุณจะทานผงเห็ดเนี่ย ให้คุณไปตรวจร่างกายก่อน
อืมอืมอืม
และนำผลตรวจเอาเก็บไว้
อืมอืม
อ่านำมา แล้วหลังจากนั้นปุ๊บคุณก็ทานน้ำเห็ดเข้าไป ประมาณหนึ่งเดือนแล้วคุณกลับไปตรวจใหม่อีกรอบ เล่าผลตรวจตัวนั้นมาเปรียบเทียบก่อนทานกับหลังทาน
เดือนเดียวเองเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมันเห็นผลยังไงบ้างฮะที่ผ่านมา
ก็คือ อ่า ตอนไปตรวจเนี่ยความดันเขาจะสู เอ่อ เบาหวานจะสูง
น้ำตาลสูง
นะ พอทานเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย กลับไปตรวจปกติ
แล้วต้องทานต่อเนื่องตลอดไหม
ใช่ครับ
โอ้
ต้องทานต่อเนื่องมันจะควบคุมหมดนะครับ
นี่
ควบคุมให้ปกติหมด
สรรพคุณดีเยี่ยมขนาดนี้ แล้วเป็นฟาร์มที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือขนาดนี้ เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมคงไม่อยากเห็นเรานั่งคุยกันเฉยๆแน่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะพาไปดูกิจการของฟาร์มแห่งนี้ รวมถึงธุรกิจที่แปรรูปจากเห็ดด้วยกับวังน้ำเขียวฟาร์มช่วงหน้าครับ
เอ่อ คุณสมบัติของเขาเนี่ยนะฮะ ประโยชน์นะครับ ภูมิคุ้มกันยับยั้งเซลล์มะเร็ง
เราไม่เคยได้ยินเราไม่เคยรู้จักเลยอ่ะมันคือเห็ดอะไร
ครับผม
วันนี้มีของใหม่ที่ต้องบอกพี่น้องเกษตรกรว่า ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว กับเขียวขจีนาโนแคปซูล นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากแคนาดา ใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิด ช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชของคุณ สำหรับข้าว ช่วยให้ข้าวแตกกอดี รวงใหญ่ได้น้ำหนัก สำหรับพืชไร่ ช่วยให้ใบเขียว เร่งราก เร่งแป้ง เร่งน้ำตาล สำหรับผลไม้ทำให้ผลดก รสชาติดี สีสวย ช่วยป้องกันโรคพืช ป้องกันแมลงศัตรูพืช ให้กับพืชผักของคุณได้เป็นอย่างดี วิธีการใช้ง่ายและปลอดภัย เพราะไม่ใช่สารเคมี แค่แกะแคปซูลแล้วนำไปผสมกับน้ำ คนให้เข้ากัน แล้วนำไปฉีดพ่นหรือนำไปราดที่โคนต้นได้ทันที ด้วยประสิทธิภาพที่เข้มข้น หนึ่งแคปซูลใช้กับข้าว พืชไร่ ไม้ผล ได้มากถึง หนึ่งถึงสอง ไร่ ใช้กับพืชผักและไม้ดอกได้มากถึง สามถึงสี่ ไร่ เขียวขจีนาโนแคปซูล กระปุกเล็ก ยี่สิบ แคปซูล ปกติ สามพัน บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แถมฟรี เขียวขจีนาโนชนิดน้ำ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เขียวขจีนาโนแคปซูล กระปุกใหญ่ ห้าสิบ แคปซูล ปกติ แปดพัน บาท ลดเหลือเพียง สามพันเก้าร้อย บาท พิเศษสุดๆ แถมฟรีไปเลยอีก สิบ แคปซูล ติดต่อสอบถามและสั่งซื้อ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง ไม่ต้องสมัครสมาชิก จัดส่งฟรีทั่วประเทศ เขียวขจีนาโนแคปซูลใหม่ล่าสุดจากแคนาดา คุ้มค่า คุ้มราคาสุดๆ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ทราบเรื่องราวเบื้องต้นของวังน้ำเขียวฟาร์มนะฮะฟาร์มเห็ดที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูโรงสาธิตการเปิดดอกเห็ดหรือว่าสถานที่เพาะเห็ดแล้วก็รวมถึงวัตถุดิบที่นำมาแปรรูปแล้วจากเห็ดชนิดต่างๆ ด้วย เดี๋ยววันนี้พี่เพียรก็ยังคงอยู่กับเรา
ครับ
แล้วจะพาเป็นวิทยากรแนะนำทีละส่วนเลย เริ่มต้นต้องทำความรู้จักกับอะไรก่อนครับในนี้
ครับผม อ่าเริ่มต้นนี่ก็จะเป็นตรงที่ผลิตก้อนเชื้อเห็ดนะครับตอนนี้
อ๋อไอ้ที่ว่าก้อนเชื้อเห็ดคืออันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ยังไงครับผมเล่าให้ฟังหน่อย
เนี่ยก้อนภายในก้อนนี่ฮะจะมีวัตถุดิบก็จะเป็นขี้เลื่อยไม้ยางพารา
ขี้เลื่อยไม้ยางพาราไว้ทำอะไรครับ
หลักๆครับ ขี้เลื่อยไม้ยางพารานี่เป็นวัตถุดิบในการทำก้อนหลักๆเลยนะครับแล้วก็จะมีลำละเอียดดีเกลือน้ำตาลทรายวิตามินแคลเซียม
อ๋อ เออ อ๋อเหมือนเป็นแหล่งอาหารเบื้องต้นให้เชื้อเห็ด
อยู่ในนี้ครับ อยู่ในก้อน ใช่ครับผม
อืม
นี่แหละครับเราก็จะผลิตก้อนขึ้นมา
อืมแล้ว
พอหลัง
ก่อนที่จะเข้าไปในโรงเพาะเชื้อนะฮะสองข้างทางเนี่ยเขาก็จะมีกรรมวิธีบอกไว้
ครับผม
บอกอะไรไว้บ้างฮะตรงนี้
ก็จะมีตั้งแต่การเพาะเห็ดเอยนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีวัตถุดิบนะครับ แล้วก็มีเชื้อเห็ดที่เราได้ทำขึ้นมานะครับ
อืม
พวกนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบนะครับ
อืม เอาเลยครับตอนนี้เราก็เข้ามาในโรงเพาะเห็ดกันแล้วนะฮะเริ่มต้นที่เห็ดหัวลิงก่อนเลย
ครับ
เห็ดหัวลิงหรือเห็ดยามาบูชิตาเกะที่เราได้ยินบ่อยๆในโฆษณานะครับ
ครับผม
มันมีคุณสมบัติพิเศษหรือความโดดเด่นยังไงบ้างฮะ
เอ่อ คุณสมบัติของเขาเนี่ยนะฮะ ประโยชน์นะครับ ภูมิคุ้มกันยับยั้งเซลล์มะเร็ง
อืม
นะครับ และจุดเด่นของเขาคือเป็นเห็ดที่แตกต่างทั่วไป
ยังไง
นะครับ ตรงที่ว่าเขาจะคล้ายกับ จาวมะพร้าว
อืม
ลักษณะเด่นของเขานะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ฮะ
นี่ดูของจริงดีกว่า นี่ฮะหัวใหญ่มากนะคุณผู้ชมแต่ดูไม่ออกว่ามันเหมือนลิงยังไงนะฮะนี่ผมสามารถจับได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
แล้วเวลาเก็บเขาก็ดึงออกมาเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช้มือดึงออกมา
อันนี้คือสมบูรณ์ยังฮะ
อันนี้คือโตเต็มที่พร้อมที่เก็บได้
เราจะรู้ได้ไงว่ามันแค่ไหนถึงจะสมบูรณ์แล้ว
เอ่อยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
เปรียบเทียบกัน เห็นไหมฮะ สังเกตดูดอกเล็กยังจะไม่มีเส้นใยแบบนี้
อ๋อ อ๋อนี่ยังเรียบๆอยู่
คล้ายๆกับหินย้อยเห็นไหมฮะ อ่ายังเรียบอยู่ นี่คือยังไม่ ยังไม่โตเต็มที่
ครับผม
นะครับ
อันนี้ที่ก็ต้องเอาไปไปอบแห้งอีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็ ครับอันนี้ก็ไปจำหน่ายสดเลย หรือว่าเราจะนำไปปรุงอาหารก็ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะไม่ค่อย เอ่อ
กินสดเหรอหรือว่ากินสดด้วย
ไม่ค่อยนิยมกัน เพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าถ้าซื้อไปแล้วเนี่ย ถ้าต้องการไปปรุงอาหารต้องทำเอ่อ
ทำยังไง
ใช่ครับ ทำแบบไหน
นั่นน่ะสิ คือไอเห็ดนางฟ้าเห็ดโคนเห็ด
ครับ
ฟางเห็ดหอมเรายังพอนึกออกใช่ไหมแต่เจองี้เข้าไปเนี่ยเฮ้ยไปไม่เป็นเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงก่อนดี
ใช่ครับ ครับ แต่ถ้าต้องการ อ่า ทำ อ่า ไข่เจียวนะครับ เมนูง่ายๆ ดูนะฮะ
ครับ
เกิดท่านใดสนใจจะทำไปทำนะครับ นี่
บีอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ ภายในดอก
อือฮะ
จะมีแต่เส้นใยไหมครับ
เออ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  แล้วยังไงฮะ
หลังจากนั้นปุ๊บ ทำไข่เจียวเราก็จะฉีกเป็นชิ้น
อ๋อเหรอแล้วก็ใส่แล้วก็ตีไข่อะนะ
เนี่ย ใช่ครับ
จากเห็ดญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมคราวนี้เรามาดูเห็ดจากจีนกันบ้างนั่นก็คือเห็ดหลินจือนะฮะอยู่ด้านหลังผมตรงนี้นี่เองครับ เป็นดงเห็ดสดที่สวยงามเหลือเกินงืองอกมาทิ่มแทงด้านหน้าด้านหลังยังกับเปลือกหอยเลย
ครับ
เห็ดหลินจือนี่มันมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
ที่เราพูดได้ไว้นะฮะ ก็จะช่วยป้องกันมะเร็งนะครับเบาหวานความดันโรคตับโรคเครียดนะครับ
อืม
หลักๆ
จับได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
จับได้อุ้ยมันยังนิ่มอยู่เลยนะ
นิ่ม
แล้วเมื่อกี้ที่ พี่เพียรบอกไว้คือต้องรอให้มันแข็งก่อนถึงจะเก็บได้
ใช่ครับ ลักษณะดอกจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อครบกำหนดอายุครบ สาม เดือน
ขอดูเปรียบเทียบนิดนึงได้ไหม
ได้ครับนี่ฮะเดี๋ยวผมเนี่ย ปั๊บ
อันนี้คือ อายุประมาณเดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือน ครับผม
ยังอ่อนสียังเป็นสีซีดๆขาวๆอยู่ ส่วนนี้คือเห็ดสามเดือน
สามเดือน
นี่แข็งยังกับเปลือกหอยโข่งเลยนะ แข็งมากนะฮะ
ครับ
เพราะนั้นไม่สามารถนำไปปรุงอาหารได้เลย
ไม่ครับเพราะว่าหลินจือเขาจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมนำไปปรุงอาหารเพราะว่า เนื้อเห็ดมันเหนียวแล้วแข็งมาก
แล้วต้องไปทำยังไงครับ
เขาจะเก็บเอาไปสไลด์เป็นชิ้นนะครับแล้วนำไปต้มดื่มน้ำเป็นยา
อ๋อ เป็นสรรพคุณทางการรักษาหรือเป็นเรื่องป้องกันโรคแทน
ใช่ครับ ครับผม
จะไม่ได้เรื่องรสชาติอร่อยนะฮะ
ครับ
ครับผมนี่
เนี่ยครับหลินจือนะครับช่วงนี้ออกเยอะนะครับ
ต้องเก็บช่วงนี้เลย
ครับ
ถ้าปล่อยให้มันนานกว่านี้มันจะเป็นยังไง
ถ้าปล่อยนานกว่านี้ จะมีศัตรูของเอ่อเห็ดหลินจือเนี่ยเขาจะมาเจาะ มาเจาะดอกเห็ดทำให้ดอกเห็ดผุแล้วก็เสียไปเลยครับ
โอ้เสียดายนะ เป็นเป็นศัตรูพวกแมลงอะไรบ้างฮะ
นะครับ จะแมลงพวกด้วงปีกแข็ง
โอ
นะครับพวก้นี้
คือเปลือกมันแข็งมาก สัตว์ที่เจาะนี่ก็ต้องมีฟันที่แข็งพอสมควรนะฮะอ่ะเดี๋ยวคืนน้องหลินจือไว้นะครับ
นะครับ ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูเห็ดชนิดต่อไปเห็ดอะไรกันดีครับ สวยไหมครับคุณผู้ชมนี่คือเห็ดอีกหนึ่งชนิดที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในฟาร์มแห่งนี้นะฮะเห็ดสีชมพู
ครับหรือ
ชื่อนี้เลย
ครับเรียกอีกที่ว่าเห็ดนางนวลนั่นเอง
เราไม่เคยได้ยินเราไม่เคยรู้จักเลยอ่ะมันคือเห็ดอะไรฮะ
ครับผม เป็นเห็ดที่เป็นถ้าชื่อจริงๆเนี่ยคือชื่อเห็ดนางนวลสีชมพู
แล้วเอาไว้กินยังไงต้องแปรรูปแบบไหน
อ๋อเอาไปทานได้เหมือนกันเอาไปต้มยำเอาไปผัดเหมือนกับเห็ดตระกูลนางเหมือนกัน
เหมือนเห็ดนางฟ้าเหรอเพราะว่าหน้าตาก็คล้ายกันแต่สีสวยมากเลยนะ
ใช่ครับเหมือนเห็ดนางฟ้า ครับสีตรงเนี้ยคือเขาจะเด่นมาก
เออ
และส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยนิยมตลาดไม่ค่อยจะรองรับเท่าไหร่ตรงที่ว่า คนจะไม่ค่อยกล้าทานกันเขากลัวเป็นเห็ดพิษเพราะสีมันเด่น้มาก
โอ คือเราจะได้ยินกันในตำราเรียนว่าถ้าเห็ดสีสดๆเนี่ยจะเป็นเห็ดพิษแต่เห็ดสีสวยแบบนี้ทานได้นะ
ใช่ครับ ทานได้ครับทานได้เหมือนกันเห็ดสีชมพูนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้เห็นเห็ดสดนะฮะในฟาร์มเพาะกันไปแล้วนะครับเมื่อกี้เข้าไปดูในโรงเพาะเห็ดจากเชื้อของมันเลยนะ
ครับผม
ว่าแต่ละชนิดเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงคราวนี้มาดูหลังจากที่แปรรูปเป็นอาหารหน้าตาน่าทานมากเลยเดี๋ยวต้องให้พี่เพียรแนะนำนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับ อันดับแรกนะครับเพื่อสุขภาพจะเป็นน้ำเห็ดสามเซียนที่ผมได้พูดเอาไว้นะครับ
นี่ โอ
น้ำเห็ดสาม้เซียนสกัดสำเร็จรูปแล้ว
มีอะไรบ้างฮะสามเซียนเนี่ย
ก็จะมีเห็ดหลินจือนะครับเห็ดหอมแล้วก็เห็ดหัวลิงนะครับ
อ
สามเห็ดื
มขออนุญาตลองชิม
นะครับ
เออ มันจะมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติเห็ดแต่มันเหมือนมีรสน้ำผึ้งกับน้ำลำไยอ่ะ
ใช่ครับ ครับ เรามี
ใช่ไหม
อ่า เราใส่น้ำผึ้ง
อ๋อ
นะครับแทนความหวาน
เพราะที่นี่มีโรงเลี้ยงผึ้งด้วย
ใช่ครับ
เออเออเออมันมันหวานมันไม่ได้มีกลิ่นฉุนของเห็ดเหมือนแบบซุปเห็ดสกัดเข้มข้นที่เราเคยกินนะฮะแล้วมันมันทานง่ายมากแล้วพวกนี้นะฮะ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเบคอนพันเห็ดเข็มทอง
อื
นะครับเบคอน
ม นี่หน้าตาแบบนี้ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
ครับ ใช่ครับ เนี่ยอร่อยมาก
อ่า
นะครับ
แล้วมีอะไรอีกเดี๋ยวแนะนำทีเดียวเลย
แล้วก็มีนักเก็ตเห็ด
นี่เหมือน
ออรินจิครับ
อารมณ์ไก่ทอดมากเลยนะแต่ว่าเป็นเห็ดออรินจินะฮะแล้วผสมยังไงฮะกับแป้งหรือต้องมีเนื้อสัตว์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ เปล่าครับ ก็ใช้ เอ่อ เกล็ดขนมปังนะครับ
อืม
แต่เกล็ดขนมปังครับผม
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อ่ะให้ฝากอะไรถึงเอาพี่น้องเกษตรกรก่อนแล้วกันพี่น้องเกษตรกรหลายคนเนี่ยไม่ว่าจะชาวนาชาวสวนชาวไร่รู้สึกว่าทำเกษตรไปยังไงก็ไม่รวยสักทีทำไปก็ลำบากถูกหักหัวคิวพ่อค้าคนกลาง
ครับผม อือฮึ
จำนำข้าวก็ได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้างในฐานะที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านการเกษตรเหมือนกันเนี่ยพี่เพียรอยากจะแนะนำอะไรเพื่อนร่วมอาชีพบ้างครับ
<chuckles> ครับ เอ่อ การเพาะเห็ดเนี่ยครับ อ่า เป็นเศรษฐกิจที่ดีมากนะครับ ถ้าท่านใดต้องการ อ่า เพาะเห็ดจริง ๆ อยากได้ความรู้เพิ่มเติมมาเยี่ยมชมฟาร์มของเราได้นะครับ แล้วก็อยากให้ อ่า ศึกษาหาข้อมูลอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ทำการทดลองเพาะปลูกแต่ละชนิดนะครับ
อืมคือที่นี่เนี่ยเขาไม่หวงวิชาเลยนะบางที่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นสูตรลับกว่าจะคิดค้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากต้องกักไว้หน่อยเว้ยที่นี่คือแปะหลาไว้เลยจ้ะบอกหมดเลยทุกขั้นตอนว่าเพาะยังไงแล้วถ้าอ่านแล้วไม่เข้าใจถามเพิ่มก็ได้
ครับผม ใช่ครับ ครับบอก ครับ ได้ครับ ได้ครับผม
มีเบอร์โทรศัพท์หรือเว็บไซต์ Facebook อะไรอยากฝากไหมฮะสำหรับคนที่อยากเข้ามาดูเพิ่มเติม
เอ่อเบอร์โทรก็มีนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ครับ
ห้าห้าห้า ครับ
ยังไงลองโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้คราวนี้ฝากถึงคุณผู้ชมทั่วไปที่อยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มเห็ดแล้วก็โรงเพาะเห็ดแห่งนี้หน่อยแล้วกันครับ
ได้ครับ ครับ อ่า ท่านใดที่ต้องการเข้าเยี่ยมชมฟาร์มเพาะเห็ดนะครับ ทางฟาร์มของเราก็ทำการเปิด แปดโมงเช้า ปิด ห้าโมงเย็น ไม่มีวันหยุดครับ ถ้ากรุ๊ปทัวร์ได้มาชมฟาร์มก็จะได้เห็นเห็ดหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหลินจือ เห็ดหอม เห็ดหัวลิง เห็ดสีชมพู เห็ดสีเหลือง เห็ดนางรมทองก็มี นะครับ มีให้ชมหลากหลาย แล้วก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับเห็ด และที่สำคัญคือได้ชิมผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเห็ดสดๆจากฟาร์มด้วยครับ
ครับดูในกล้องถ้ารู้สึกว่าน่าสนใจแล้วของจริงเจ๋งกว่านั้นต้องลองมาดูสักครั้งที่วังน้ำเขียวแห่งนี้ไม่มานี่อาจจะถือว่ามาไม่ถึงนะฮะเพราะนี่คือแลนด์มาร์คของวังน้ำเขียวจริงๆกับวังน้ำเขียวฟาร์มต้องขอบคุณมากๆสำหรับวิทยากรใจดีที่แนะนำขั้นตอนของการเพาะเห็ดรวมถึงเมนูอาหารอร่อยๆในวันนี้ด้วยนะครับพี่เพียรขอบคุณมากๆครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตจัดการตรงหน้านี้ก่อนนะจ๊ะ